Daiwa Airity ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ การหมุน smooth นุ่มนวล แล้วก็ ไม่มีอาการแกว่งของตัว body เลยนะครับ ทั้ง body ทั้งโรเตอร์นะครับ หมุนนิ่งมากนะครับ มีความเสถียร หมุนนิ่ง นี่นะครับ ไม่มีอาการแกว่งเลยนะครับสำหรับเจ้ารอก Airity นี่นะครับ หมุน smooth เป็นรอกที่น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ วันนี้ตี๋น้อยเอาเจ้ารอก Daiwa Airity ปี สองพันยี่สิบสาม มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นรอกนะครับที่ พี่ๆหลายๆท่านนะครับ อยากได้เอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเก็บกระพง งานปลาวังใช้ฟัง หรือว่างานกระสูบนะครับ น้ำไหลนะครับ เรียกได้ว่า ในรอกนะครับ ตีเหยื่อปลอมรอกที่มีน้ำหนักที่เบาเนี่ยนะครับ Daiwa Airity นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรอกนะครับที่ได้รับความนิยม วันนี้นะครับก็จะมี สาม เบอร์ที่เข้ามานะครับ ตัว สองพัน เอส เอช เนี่ยนะครับจะเป็นรอบ ห้าจุดแปด นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีตัว สองพัน เอส พี นะครับ รอบ สี่ เนี่ยเข้ามาด้วย ตัวต่อมานะครับจะเป็น สองพันห้า เอส เอ็กซ์ เอช นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรอบ หกจุดสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบ หกจุดสอง ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแขนคู่งานหมึกนะครับ เป็นเบอร์ สองพันห้า S ดี เอช นะครับ ดี เอช เนี่ยก็คือ Double Handle นะครับ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกเบอร์หนึ่งนั่นคือเบอร์ สองพันห้าร้อย ถ้วนนะครับ เอาไว้เล่นงานปลาช่อน ช่อนวัง หรือว่า งานใช้ฝั่งก็ใช้ได้นะครับ ในเบอร์ สองพันห้าร้อย คอนเซปต์นะครับของเจ้ารอก Daiwa Airity ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นคือ Air Dry Design นะครับ ตัวเทคโนโลยีนะครับ การประกอบของเจ้ารอก Airity นะครับ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ตี๋น้อยชื่นชอบ แล้วก็พี่ๆสาวก Daiwa น่าจะชื่นชอบด้วย นั่นคือเรื่องของการไม่สกรูน็อตให้เห็นเลยนะครับ ตัว body ของรอกเป็นการดีไซน์ออกแบบเก็บงานนะครับ ให้สวยงามนะครับ ไม่มี รอยร่องรอยของน็อตสกรูให้เห็นเลย น้อยมากๆนะครับ เป็นการออกแบบนะครับ ให้เจ้ารอก Airity รวมทั้ง Daiwa Exit เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ วัสดุของตัวรอกนะครับ ก็จะเป็นตัว Monocoque Body มีความแข็งแรงน้ำหนักเบานะครับ ตัว body เป็นเฟรมชิ้นเดียว แล้วก็ ตัวเฟืองนะครับ พี่ๆจะเห็นได้ว่าจากงานที่ไม่มีน็อตสกรูนะครับทำให้ รอก Airity นะครับมีเฟืองที่ใหญ่นะครับ น้ำหนักเบาแข็งแรงเฟืองใหญ่นะครับเล่นกับเกมหนักๆได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นงานผิดคิวก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับเจ้ารอก Airity นี่นะครับขนาดของ ตัวจานนะครับจะเห็นได้ว่ามีความใหญ่อยู่พอสมควรที่ถืออยู่นั่นคือเบอร์ สองพัน เอส นะครับ ตัวนี้ ในรหัสนะครับ สองพัน เอส เนี่ยใส่สาย ศูนย์จุดหก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับจะพอดีนะครับถ้าเป็น สองพันห้า เอส เนี่ยก็จะใส่สาย ศูนย์จุดแปด รวมทั้ง สองพันห้า เอส ดี เอช นะครับก็ใส่สาย ศูนย์จุดแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรพอดีนะครับในโมเดลนี้นะครับก็จะเป็น เจ ดี เอ็ม นะครับ Japan Domestic นะครับก็ผลิตที่ประเทศ ญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับเจ้ารอก Airity ตัวนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปคอนเซปต์นั่นคือ Air Drive Design จะมีหลายๆจุดนะครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเดี๋ยวตี๋น้อย พูดถึงให้ฟังไม่ว่าจะเป็นตัว Air Drive Rotor นะครับตัวโรเตอร์ที่มีน้ำหนักเบานะครับ Air Drive Spool นะครับแล้วก็ระบบ Max Seal เอ ที ดี นะครับตัวนี้เป็นระบบเบรก Automatic นะครับ Tournament Drag นะครับตัวนี้นะครับที่ออกแบบ ภายใน นะครับตัว Air Drive Belt นะครับเป็นการออกแบบที่มี ขนาดที่เล็กลงแต่ยังคงความแข็งแรง นี่นะครับ Air Drive Shaft นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ตัว Monocoque Body นี่นะครับน้ำหนักเบา แขนนะครับก็จะเป็น งานนะครับชิ้นเดียวแบบนี้นี่นะครับการประกอบก็จะเป็นแขนในลักษณะที่เราเรียกกันก็คือเป็นแขนเกลียวนะครับที่มีความแข็งแรง นี่นะครับ ขนาดนะครับของ body นะครับที่มีความกระชับ นี่นะครับทำให้ ดูเพียวลงนะครับสำหรับเจ้ารอก Airity นะครับมีความเพียวมีความ smooth นะครับโรเตอร์นะครับที่โค้งมนนะครับภายใต้คอนเซปต์นะครับ ตัวนี้เป็น Air Rotor นี่นะครับ สวยงามมาก งานเก็บกระพงนะครับน่าจะเป็นที่ชื่นชอบในรหัส สองพัน เอช เอช หรือว่า สองพัน เอส พี นะครับตัวนี้ใส่สาย ศูนย์จุดหก นะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของเอกลักษณ์นะครับของตัว คลิกเสียงนะครับพี่ๆสาวก Daiwa นะครับน่าจะชื่นชอบนั่นคือเรื่องของคลิกเสียงที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ Daiwa นะครับทำให้ส่วนหนึ่งอยากมาลองใช้ Daiwa นั่นคือเรื่องของคลิกเสียงนะครับที่ มันลั่นเวลาที่เราอยู่ที่บ่อนะครับมันจะเรียกว่าลั่นบ่อเลยก็ว่าได้นะครับเวลาที่ปลาลากปลากระพงลากนะครับหรือว่าพวกปลาช่อนปลากุเลานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งในราคา หมื่นกลางๆเท่านั้นเองสำหรับตัว Daiwa Airity ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับการหมุน smooth นุ่มนวล แล้วก็ ไม่มีอาการแกว่งของตัว body เลยนะครับทั้ง body ทั้งโรเตอร์นะครับ หมุนนิ่งมากนะครับมีความเสถียร หมุนนิ่ง นี่นะครับไม่มีอาการแกว่งเลยนะครับสำหรับเจ้ารอก Airity นี่นะครับ หมุน smooth เป็นรอกที่น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับของ Airity ในเบอร์ สองพัน จะเป็น จะมีรอบสี่กับรอบห้านะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักของรอกเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมเท่านั้นเองเบรกให้มาที่ห้ากิโลนะครับแล้วก็ลูกปืน ในปีนี้นะครับสิบเอ็ด ball bearing ขยับมานะครับเป็น สองพันห้าร้อย เอส นะครับตัวนี้ เป็นรอบ หกจุดสอง น้ำหนักรอกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เบรกห้ากิโลเหมือนกันนะครับตัวนี้พวกงานอาจิงาน ใช้ฝั่งนะครับใส่สาย ศูนย์จุดแปด นะครับ ถัดมาจะเป็นตัว สองพันห้าร้อย เอส ดี เอช งานหมึกนะครับตัวนี้น้ำหนักรอกหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัม นะครับตัวนี้เป็นรอบ ห้าจุดหนึ่ง งานหมึกนะครับตัวนี้ ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นรอกที่มีน้ำหนักเบามากนะครับเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะครับ คุ้มค่ากับเงินในราคาหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักเบานะครับดีไซน์ใหม่นะครับวันนี้ตี๋น้อยเอามารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้ รับชมนะครับสนใจก็ทักทายนะครับเข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้วันนี้ประมาณนี้นะครับกับเจ้ารอก Daiwa Airity ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ